สวัสดีค่ะ อาจารย์พิมพ์นะคะ วันนี้พูดถึงเรื่องการตัดสินใจนะคะ ที่ได้ถวายตัวมาที่ ปักหลักที่อำเภอบ่อทองนะคะ ก็คือว่าเริ่มต้นจากพิมพ์เองเป็นคนสัตหีบนะคะ ก็เป็นทีมงานของอาจารย์อาวุธนะคะ ก็ก่อนที่จะมานั้นก็ได้เปิดแคร์ได้สองแคร์ค่ะ แล้วมีช่วงหนึ่งที่เกิดความคิดขึ้นว่า เอ๊ะเรานี่ก็อายุมากแล้วนะคะ เอ่ออยากจะไป ลงพื้นที่เป็นทีมพันธกิจให้กับอาจารย์อาวุธกับอาจารย์ประสิทธิ์ ขอบคุณพระเจ้าที่ผ่านมาคือว่าตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้บ่อทองก็มีสมาชิกมาโบสถ์ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คน แล้วก็มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ สามสิบ คน ก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นการพระเจ้าอวยพรจริงๆ แล้วก็พระเจ้าก็ confirm ที่ก่อนที่พิมพ์จะตัดสินใจทำให้พิมพ์น่ะเอ่อเห็นหมายสำคัญที่พระเจ้ารักษาโรคสุขภาพก็คือเป็นเนื้องอกในไทรอยด์นะคะ แล้วก็รับผิดชอบเรื่องการงานเรื่องเอ่อการดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพก็แข็งแรง แล้วก็อาจารย์พันธ์ทำงานจ็อบเล็กๆ แต่ก็ได้มาก แต่แต่ก่อนนี้ทำมากได้น้อย แต่วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ได้มีโอกาสมาถวายตัวรับใช้พระเจ้าที่อำเภอบ่อทองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ